มาครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับศึกฟุตบอลวันนี้มีมาฝากพี่ๆ3คู่อย่างเช่นเคยครับแต่ก่อนอื่นเลยครับที่จะไปคุยฟุตบอล3คู่นี้ต้องบอกว่าสำหรับ signature ในโรงแรมหรือว่าในโกดังในคลับของเราเราวางไว้ทุกวันอยู่แล้วครับ signature ถ้าไม่มาตามนัดเราคืนให้ชุดโครงการถ้าพี่พลาดทั้งหมดเราเคลมให้พี่อีกครับแม้กระทั่งว่าพี่ไป4ตัว3ตัวแล้วพี่พลาดตัวเดียวเราเคลมให้เช่นกันเพราะฉะนั้นครับถ้าใครจะเปิดใจไปเจอกันครับเดี๋ยวท้ายคลิปมีคำตอบครับหรือไม่ก็ @ZT95 ครับไปเจอกันในโรงแรมในโกดังในคลับของเราเต็มกระบุงครับสำหรับวันนี้หยิบยกมา3คู่ครับก็คือในทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องบอกได้เลยครับเราจะอยู่กันที่คู่แรกครับสำหรับในด้านของแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับต้องบอกว่าคู่นี้แอตเลติกบิลเบาแม่งก็เก๋าในบ้านพอสมควรครับพี่ๆครับแต่ถ้าไปเทียบกับในทางด้านของอาร์เซนอลต้องบอกว่าอาร์เซนอลเกมรุกดุดันครับและเกมในแดนกลางโคตรแน่นสำหรับอาร์เซนอลครับมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยครับอาจจะวางทัพมาวันนี้ครับ 4-3-3 ครับเพื่อใช้ในเกมรุกเพื่อเจาะริมเส้นแต่ต้องบอกว่าแผงหลังของบินเบาถ้าโดนเกมรุกไปแล้วสติไม่แตกผมเชื่อว่าเกมนี้สุดมันครับเอาเบียดเบียดเลยแล้วกันครับผมมองว่าคู่นี้อาร์เซนอลไม่แพ้เป็นอย่างน้อยสำหรับในเกมนี้เชื่อเฉือนชนะบินเบาได้ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับถ้าใครจะไปให้มองไปที่อาร์เซนอลครับและคู่ที่2ครับเราจะไปดูในทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบียริวต้องบอกได้เลยครับเบียริวนะฮะเจอกับในทางด้านของสเปอร์เนี่ยนะฮะช่วงนี้ถือว่าฟอร์มร้อนแรงแล้วสเปอร์แม่งเดินเดินขึ้นทั้งแผงครับรูปเกมเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าสเปอร์เนี่ยเดินเดินขึ้นทั้งแผงเพราะฉะนั้นน่ากลัวพอสมควรแล้วเวลาลงทั้งแผงแล้วจังหวะ counter attack สวนกลับสเปอร์ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าโคตรโหดเนี่ยเบียริวเนี่ยหลังแน่นก็จริงแต่เกมในแดนกลางผมให้สเปอร์เพราะฉะนั้นวันนี้ยึดใจไปมองว่าสเปอร์ไม่แพ้เบียริวเป็นอย่างน้อยครับคู่ที่3ครับไปกันที่ยูเวนตุสเจอกับในทางด้านของโบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับต้องบอกได้เลยยูเวนตุสนัดล่าสุดนะครับก็ชนะในทางด้านของอินเตอร์มิลานมาต้องบอกว่ายูเวนตุสมาดีจริงๆสำหรับในซีซั่นนี้ผมบอกได้เลยครับดอร์ทมุนด์เกมเร็วเกมไวไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วแต่ถ้าเจอแผงหลังของยูเวนตุสอาจจะเจาะยากเพราะฉะนั้นมองไปที่ยูเวนตุสครับนี่คือศึกฟุตบอล3ตัวไม่ได้ลง detail เยอะไม่ได้เจาะลึกเยอะแต่ชี้ชัดให้ไปเลยครับ3ตัวนี้ครับเน้นที่สุดคืออาร์เซนอลครับเพราะฉะนั้นครับพี่ๆครับใครที่จะไปอยู่ในคลับของผมหรือในโกดังเดียวกันกับผมฟุตบอลมีให้พี่เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็น signature ชุดโครงการและเสื้อกีฬาเกรดพรีเมียมเราจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแล้วมาเจอกันสำหรับวันนี้ขอให้พี่โชคดีสวัสดีครับ